สาทพระวิหาร เราก็มีมติครม.นั้นกั้นรั้วคืนให้ไป อันนี้คือหลักเดิมที่เราเคยยึดถือ แต่คราวนี้พอเรามี MOU 2543 นั้นเนี่ย เราก่อให้เกิดเส้นใหม่ขึ้นมา ก็คือเส้นตามแนวเขตแดน ตามแผนที่1:200,000 ซึ่งจัดทำโดยกัมพูชาฝ่ายเดียว เห็นไหมครับ ของเดิมเป็นอย่างนี้ พอมี MOU 2543 เนี่ย มันเกิดเส้น นี้ขึ้นมา คราวนี้ ในปัญหา เขตแดนทางทะเล พี่น้องดูชาร์ตอันนี้นะครับ ง่ายๆหลักเดิมที่เราเคยยึดถือ หลักเดิมที่เราเคยยึดถือเนี่ยนะฮะ ปี 2509 เนี่ย เราประกาศเส้นทะเลอาณาเขตทะเลอาณาเขตที่ก็จำง่ายๆครับ12 ไมล์ทะเลจากชายฝั่ง นะฮะ แต่พอปี 2515 เนี่ย กัมพูชาเนี่ย ประกาศเส้น สองเส้น คือเส้นทะเลอาณาเขต เส้นนี้ คือเขาลากมาจด เกาะกูดแล้วก็อ้อมเกาะกูดมานะฮะแล้วก็ประกาศเส้นเขตแดนไหลทวีป คือเขาลากจากหลักเขตแดนที่ 73 อ้อมเกาะกูด แล้วก็ไปกลางทะเล ซึ่ง การประกาศของกัมพูชาเมื่อปี 2515 นั้น เป็นการประกาศอย่างน่าเกลียด หน้าด้าน แล้วก็ขัดหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่สุด เพราะว่า เป็นการ เสมือนผ่าเกาะกูดออกมา พี่น้องครับเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ปีคศ 1907 นั้นเนี่ย เราเสียเสียมราชพระตะบองศรีโสพล ให้กับกัมพูชาในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ทรงเล็งเห็นด้วยพระปรีชาญาณ เราแลกมาได้ ซึ่งจังหวัดตราด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะกูดครับ เกาะกูดอยู่ในสนธิสัญญา 1907 เป็นของไทยแน่ๆเกาะกูดทำให้ไทยเนี่ยมีเส้น ทะเลอาณาเขตมีเขตไหล่ทวีปที่ กว้างขวาง กัมพูชาไม่รู้จะทำยังไงฮะก็ลากเส้นมันหน้าด้านๆอย่างเงี้ยเมื่อปี 2515 เพราะฉะนั้นเมื่อ1 ปีคล้อยหลังคือปี 2516 นั้น ไทยก็ ประกาศเส้นไหล่ทวีปบ้าง โดยเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนื้อ ก็คือลาก เส้นกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงของกัมพูชาลากมากลางทะเล นี่คือ อาณาบริเวณที่ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับเป็นอาณาบริเวณที่เป็นเขตไหล่ทวีปของประเทศไทย คือถ้าไอ้ทะเลตรงนี้มันมีแต่น้ำและปลามันก็ไม่มีความหมายเท่าไหร่หรอก แต่บังเอิญเป็นแหล่งน้ำมันแหล่งแก๊สธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจะเป็นพื้นที่ของใครเนี่ยจึงมีความสำคัญกัมพูชาเขาเคลมเส้นนี้ครับเส้นสีน้ำเงิน ไทยเราเคลมเส้นนี้ เอาง่ายๆก็แล้วกันว่าณปี 2516 นั้นเนี่ย เรายึดถือเส้นแดงของเราเส้นเดียวณปี 2505 นั้นเนี่ย เรายึดถือเส้นสันปันน้ำแล้วก็ล้อมรั้วคืนปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาไปเส้นเดียว แต่ทางบกณปี 2543 นั้นเนี่ย เรายอมให้มีอีกเส้นหนึ่งคือเส้นตามแผนที่ระวางดงรักเนี่ยล้ำเข้ามาในแดนเรา แล้วก็ก่อให้เกิดพื้นที่พิพาทตรงกลางคราวนี้ณปี 2544 เมื่อทำ MOU 2544 เนี่ยนะครับ ก็คือเราไปยอมรับเส้นสีน้ำเงินของกัมพูชา และก่อให้เกิดพื้นที่ทับซ้อน ตรงกลางนี้ คือจากที่เราเคย ยึดถือ เส้นของเราเส้นเดียวเนี่ยเราก็ไปยอมยึดถือเส้นของกัมพูชา ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อน ตรงกลางเนี่ย 27,000 ตารางกิโลเมตรอันนี้เป็นตัวเลขที่เราต้องจำนะฮะ ถ้าทางทะเลเนี่ยเราพูดถึง 27,000 ตารางกิโลเมตรถ้าทางบกนั้น เราพูดถึง 4.6 ตารางกิโลเมตรแต่เป็นเรื่องที่ณปี 2543 กับณปี 2544 นั้น แทนที่เราจะมีเส้นเดียวเรากลับยอมรับให้มีสองเส้นแล้วเราอ้างว่าเรามาเจรจากัน คราวนี้ที่ผมเห็น หรือที่ใครหลายคน เห็นว่า ปัญหาทางทะเลนั้น เป็นปัญหาหลักเนี่ย ก็เพราะว่า ขอไปดูชาร์ตของ พลเรือโทประทีปนะครับ ขอดูชาร์ตฮะ เนื้อหาของ MOU 2544 คืออะไรครับ พี่น้องจำได้ใช่ไหมเส้นสีแดงสีน้ำเงิน แต่เดิมเรามีเส้นเดียวตั้งแต่ปี 2516 คือเส้นสีแดงส่วนกัมพูชาเขาจะประกาศเส้นสีน้ำเงินเมื่อปี 2515 ก็ช่างเขาเราไม่ยอมรับ น้ำมันอยู่ในทะเลก็ให้มันอยู่ไป ไม่ต้องขุดขึ้นมาใช้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ เพราะว่า ขุดขึ้นมาใช้วันนี้พวกเราก็เติมน้ำมันแพงเหมือนเดิม นะฮะ คราวนี้พอ MOU 2544 เนี่ยมันมีผลคืออะไรครับ เขาไปตกลง แบ่งพื้นที่ทับซ้อน 27,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยออกเป็น2โซน โซนด้านเหนือเนี่ยเหนือเส้น 11 องศาขึ้นไปเนี่ย เขาไม่ได้ด้านพอที่จะมาแบ่งปันผลประโยชน์เพราะว่าการลากเส้นผ่าเกาะกูดของกัมพูชานั้น มันผิดมนุษย์มนาผิดธรรมชาติมาก ก็บอกว่าไอ้ตรงข้างบนเนี่ยเอาไว้ตกลงเรื่องเขตแดนกันก่อน แต่ว่า ตรงข้างล่างเนี่ย จะเป็นพื้นที่ทำประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างสองประเทศ นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อสรุปของ MOU 2544 อันนี้ก็เป็นชาร์ตแสดงให้เห็นว่า ภายในพื้นที่ 27,000 ตารางกิโลเมตรโดยเฉพาะทางข้างใต้เนี่ยมันเป็น แหล่งน้ำมันที่ทั้งสองประเทศเนี่ยให้สัมปทานบริษัทน้ำมันต่างชาติ ให้ไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขุดเจาะจะขุดเจาะต่อเมื่อมันมีการตกลงกันได้ระหว่างสองประเทศนี้ ก็มีมากมายมหาศาล นะครับ เขาตกลงกันว่ายังไงครับ ไอ้สองเส้นเนี่ยมันมีความหมายตรงนี้ครับเขาพยายามจะตกลงกันว่า ถ้าใกล้ชายฝั่งกัมพูชาก็กัมพูชาเอาไป 90% ไทยเราเอาไป 10% ถ้าใกล้ชายฝั่งไทย ไทยก็เอาไป 90% กัมพูชาเอาไป 10% ถ้าอยู่ตรงกลางแบ่งกัน 50-50 อันนี้คือในการประชุมของ JTC คือกรรมการเทคนิคร่วมไทยกัมพูชาในเรื่องข้อตกลงทางทะเลแต่ยังตกลงกันไม่ได้แต่มันเป็นหัวใจของเรื่องไงครับ พี่น้องเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปยอมรับอีกเส้นหนึ่งของกัมพูชา ให้มาเป็นเส้นคู่ขนานกับเส้นของเรา และก่อให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนจำนวนมหาศาลเนี่ยมันจึงมีความหมายมาก พี่น้องครับเราไม่ปฏิเสธว่าในที่สุดมันจะต้องมีพื้นที่ทับซ้อนแต่พื้นที่ทับซ้อนมันไม่จำเป็นจะต้องเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะเยอะขนาดที่เราไปยอมรับไอ้เส้นที่มันลากอ้อมเกาะกูดอย่างผิดมนุษย์มนา มูลค่าทั้งหมด5ล้านล้านบาทครับ อันนี้จากที่เขาศึกษานะครับว่า แทนที่พื้นที่ทับซ้อนจะมีกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ถ้ากัมพูชาลากเส้นของตัวเองแม้ว่าจะเอาเปรียบเข้าตัวเองบ้างแต่ลากอย่างมีมนุษย์มนาหน่อยเนี่ยคือไม่อ้อมเกาะกูดเนี่ยนะฮะพื้นที่ทับซ้อนที่ควรจะเป็นมันจะเหลืออยู่เพียงแค่นี้ฮะ เพราะฉะนั้นการทำ MOU 2544 มันจึงมีความหมาย ของการที่ต้องการจะมาหาผลประโยชน์ร่วมกันตรงนี้ และการที่พอกัมพูชาเล่นไพ่ทักษิณคุณอภิสิทธิ์รัฐบาลชุดนี้ซึ่งรู้เรื่องดีที่สุดเนี่ยจึงรู้ว่าหัวใจมันอยู่ตรงนี้จึงขู่กัมพูชาว่ากูจะยกเลิก MOU 2544 เพราะว่ากูรู้ว่า เป้าประโยชน์สุดท้าย ก็คืออันนี้ พี่น้องเห็นไหม แต่ว่ายังไม่เลิกนะ ในที่สุดก็ยังไม่เลิก อันนี้แหละครับพี่น้อง ที่ผมกำลังจะบอกว่า เป้าประสงค์สุดท้ายของปัญหาไทยกัมพูชา ที่ ต้องการกันก็คือ นำไปสู่การแบ่งปันผลประโยชน์ ในอ่าวไทย ถ้าประชาชนได้มันไม่เป็นไรหรอก แต่ประชาชนเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยพูดตามตรงได้เล็กๆน้อยๆพอเป็นกระสายยา แต่ ที่ได้มากที่สุด ก็คือ กลุ่มทุนนานาชาติ บริษัทข้ามชาติทางด้าน พลังงาน ซึ่ง จะต้องมาเป็นพันธมิตรกับ กลุ่มทุนใหญ่ ของทั้งสองชาติ ซึ่งเผลอๆอาจจะเป็นชาติเดียวคือชาติไทยเพราะอย่าลืมว่าก็มีนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในกัมพูชามหาศาล เช่นกัน นะฮะและสุดท้ายที่จะได้แน่ๆคือนักการเมืองของทั้งสองชาติ นี่คือเรื่องอ่าวไทยแต่เขาจะผ่านเรื่องอ่าวไทยไปได้เนี่ยนะฮะเขาจะไปถึงตรงจุดนั้นได้เนี่ยนะฮะ เขาจะต้องตกลงกันเรื่องเขตแดนทางบก ยังตกลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ปราสาทพระวิหารมันจะต้องเป็นมรดกโลกโดยสมบูรณ์เนี่ย ซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเผื่อ รัฐบาลของทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่ตกลงกันอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมเนี่ยเชื่อตั้งแต่การไปอภิปรายที่ศรีสะเกษของผมเนี่ยนะฮะว่า นั่นคือก่อนกรณีจับ7คนไทยนะ ผมเชื่อว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ย แกเล่นไพ่ทักษิณไปแกก็รู้ว่าทักษิณไม่มีน้ำยาอะไร แกเอา10เบี้ยใกล้มือดีกว่าแกเลิกเล่นไพ่ทักษิณส่งพวกเสื้อแดงที่อยู่ในกัมพูชาไปอยู่ยุโรปแล้วแกเห็นหันมาเล่นไพ่อภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าคุยกับสมเด็จฮุนเซนได้แล้ว และกำลังจะคุยกันเรื่องมรดกโลกเนี่ยก่อนจะถึงวันประชุม ผมฟันธงไปเลยผมเชื่อว่าจะมีการตกลงกันได้ในระดับใดระดับหนึ่ง ที่ทำให้ประชาชนของทั้งสองชาติ ต่างหลงเชื่อว่าชนะทั้งคู่ได้ทั้งคู่ แล้วจากนี้เนี่ยเขาก็จะนำไปสู่การ ตกลงทางเรื่องผลประโยชน์ของ ผลประโยชน์ในอ่าวไทย ซึ่ง ทางสมเด็จฮุนเซนนั้นก็เตรียมแผนนี้ไว้สำหรับการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในครั้งต่อไปที่จะถึง และ ทางฝ่ายไทยเองมันก็มีผลประโยชน์ของนักการเมืองในเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งและเรื่องผลประโยชน์อื่นๆด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าเมื่อฮุนเซนเนี่ย หันมาเล่นไพ่อภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ก็เห็นว่า สามารถจะ ตอบคำถาม ของพี่น้องประชาชนหลากหลายกลุ่มรวมทั้งพันธมิตรของสสของสวที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาแบบนี้ได้ ก็จะเดินไปตามนี้และในที่สุดผลประโยชน์ทางทะเลในอ่าวไทย มันก็จะทำให้คะแนนเสียงของ ท่านนายกของพรรคประชาธิปัตย์ในอนาคตเนี่ยมีความมั่นคงยั่งยืน อันนี้คือเป้าที่เขาทำกันไว้ ผมเรียกว่ามันเป็นการฮั้วกันระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่คราวนี้นะครับ มันเกิดการหัวแตกขึ้นมาครับ หัวแตกจากการที่อยู่ดีๆเนี่ยทำไมคนสนิทคนหนึ่งของท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย ถึงไปล้ำแดนกัมพูชาร่วมกับคุณวีระสมความคิดที่ทางรัฐบาลกัมพูชาเขาจงเกลียดจงชัง ผมก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย เบื้องหน้าเบื้องหลังของเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่า คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์นั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงใจ และเป็นคนที่เชื่อว่าจะลดเงื่อนไขในการ กลุ่มพลังที่ออกมาต่อต้านรัฐ